สวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำคืนของ วันฝนตกรินรินนะคะ วันนี้ก็พามาดูดอกไม้หอมที่บ้านไร่วังพยอมนะคะ พามา ชื่นชมในยามกลางคืนนะคะ แดดล่มลมตก นั่งรับประทานอาหารกับครอบครัวนะคะ กับกลิ่นหอมที่ โชยมารินริน กลิ่นหอมจากธรรมชาติ ดอกไม้สวยนะคะ นี่ค่ะ ชัดไหมคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ยามฝนตกรินริน ดอกไม้ก็สีสวยแบบนี้นะคะ ก็พามาเที่ยวมาชม สวนดอกไม้ในยามค่ำคืนนะคะ มีหมู่พมร บินตอมเกสรดอกไม้ด้วยนะคะ สวยสดงดงามตามธรรมชาติของบ้านไร่วังพยอมนะคะ กับดอกไม้สีสวยๆหวานๆแบบนี้นะคะ ลมพัดโชยๆกับกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ ที่ชื่อว่าเล็บมือนางแบบนี้นะคะ ทำให้ รับประทานอาหารได้อย่างมีความสุขนะคะ จะมองทางไปทางไหนก็มีแต่ไม้ดอกหอมนะคะ นี่ก็ดอกไม้หอมนะคะ ที่ชื่อว่า กวักแม่ทองใบนะคะ สวยสดงดงามในยามราตรีนะคะ ส่วนช่อนี้ กำลัง กลีบดอกเริ่มเบ่งบานแล้วนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ดอกนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ตอนเย็นพายุมาแรงนิดนึงนะคะ ต้นเอ็นเลยนะคะ แล้วก็มีฝนตกประปรายเล็กน้อยนะคะ ต้นเอ็นลงเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้น peanut butter นะคะ ดอกของเขาเต็มพรึบเลยนะคะ สีหวานๆแบบนี้ก็สวยนะคะ ดอกไม้ในยามค่ำคืนในยามราตรีนะคะ มีบุคคลคนหนึ่งนะคะ เข้ามาคอมเมนต์กับบ้านไร่วังพยอมบอกว่า ต้นไม้ถ่ายเวลากลางคืน ผีดลบันดาลให้ ดอกไม้สวยงามนะคะ แต่สำหรับบ้านไร่วังพยอมจะบอกว่า เพราะต้นไม้ทุกต้นมีเทวดารักษานะคะ จึงดลบันดาลให้ดอกไม้นั้นสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้ใบด่างหนึ่งใบเต็มฝ่ามือของบ้านไร่วังพยอมเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ดอกไม้ใบด่าง โฮย่าหัวใจทศกัณฐ์นะคะ ดอกนี้ก็ยังหอมชื่นใจนะคะ นี่ค่ะ ราชาวดีนะคะ ในยามค่ำคืนแห่งนี้ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาชมดอกไม้หอมๆกับใบไม้สวยๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ